เพื่อนๆทราบหรือเปล่าคะว่าการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากการลงทุนเลย เพื่อนๆก็คงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมีความเหมือนกับการลงทุนอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมใน อี พี นี้กันนะคะกับฟุตบอลกับการลงทุนความเหมือนที่ไม่แตกต่าง ที่ว่าไม่แตกต่างเนี่ยไม่แตกต่างอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ในการแข่งขันฟุตบอลในแต่ละแมตช์นะคะก็จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจกันของผู้เล่นในทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลาง กองหลัง หรือแม้แต่ผู้รักษาประตู ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ ไม่มีทีมฟุตบอลทีมไหนที่จะประสบความสำเร็จได้ จากการที่มีเกมรุกที่ดุเดือด หรือว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกับการลงทุนเลยนะคะ หากเราเป็นนักลงทุนที่มีการลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเพียงประเภทเดียว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีการลงทุนในหุ้นเพียงอย่างเดียวทั้งหมดของพอร์ตของเราเลย หากเมื่อภาวะตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลง แน่นอนค่ะ พอร์ตของเราย่อมติดลบมากเป็นธรรมดา แต่หากเราเป็นนักลงทุนที่มีการลงทุนแบบกระจายสินทรัพย์การลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ ตราสารทุนหรือว่าหุ้น หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือก หากเมื่อพอร์ตการลงทุนของเรามีการปรับตัวลดลงจากตลาดหุ้นนะคะ พอร์ตการลงทุนของเรานะคะ จากที่ติดลบมากก็อาจจะติดลบเพียงนิดเดียว บางคนก็อาจจะเท่าทุน หรือว่าบางคนก็อาจจะยังได้กำไรก็ได้ค่ะ ซึ่งการลงทุนในลักษณะนี้เราจะเรียกว่า AssetAllocation นั่นเองค่ะถ้าจะเทียบให้เห็นกันชัดๆนะคะ ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลกับการลงทุนก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ดังนี้ค่ะ ตำแหน่งกองหลังนะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าที่หลักๆ ก็คือป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะ มายิงประตูเข้ากับฝ่ายเรา ถ้าเทียบกับการลงทุนแล้ว ตำแหน่งกองหลังนี้ก็เหมือนกับการที่เราลงทุนในสินทรัพย์ประเภทตราสารหนี้ค่ะ เพราะว่าตราสารหนี้เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยรับแรงกระแทกนะคะ ในยามที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก ก็จะทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมีการขาดทุนหรือว่าติดลบที่น้อยลงค่ะ และการลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ก็ยังเป็นแหล่งพักเงินในระยะสั้นด้วยค่ะ ถ้าจะเปรียบนะคะ ตำแหน่งกองกลางกับการลงทุนนะคะ ก็จะเหมือนกับการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกหรือว่า alternative investment ตัวอย่างของสินทรัพย์ทางเลือกนะคะ ก็เช่นทองคำ ทองคำนะคะ จัดเป็นสินทรัพย์ประเภท negative correlation กับตลาดหุ้น นั่นก็คือมีทิศทางที่สวนทางกับตลาดหุ้น ในยามที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงนะคะ ทองคำจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งหากเรามีทองคำติดอยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราก็จะสามารถช่วยกระจายความเสี่ยง และทองคำนะคะ ก็ยังถือเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงในยามที่เกิดภาวะฉุกเฉินได้ด้วยค่ะ ถ้าจะเปรียบนะคะตำแหน่งกองหน้ากับการลงทุนนะคะก็คงจะหนีไม่พ้นนะคะสินทรัพย์ที่เป็นพระเอกในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนั่นก็คือการลงทุนในหุ้นนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าการลงทุนในหุ้นนะคะจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงแต่ก็แลกมาด้วยผลตอบแทนที่สูงเช่นเดียวกันค่ะและที่สำคัญนะคะการลงทุนในหุ้นเนี่ยจะสามารถทำให้เราบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่เราวางไว้ได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะการลงทุนแบบ AssetAllocation ถือเป็นกลยุทธ์การลงทุนอย่างหนึ่งที่มีการปรับสมดุลระหว่างความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนยอมรับได้กับอัตราผลตอบแทนคาดหวังโดยจะมีการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุนหรือว่าหุ้นหรือว่าจะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกเพื่อกระจายความเสี่ยงซึ่งก็ไม่แตกต่างจากเกมการแข่งขันฟุตบอลซึ่งมีการแบ่งตำแหน่งผู้เล่นตามหน้าที่ความถนัดค่ะและสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนแบบ AssetAllocation แต่ยังไม่มีประสบการณ์ในการลงทุนหรือว่าไม่ได้มีเวลาในการติดตามข่าวสารในปัจจุบันนะคะก็มีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหลายๆที่นะคะที่ออกกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนแบบ AssetAllocation ขึ้นมานะคะยกตัวอย่างเช่นกองทุนนี้นะคะกองทุนเปิดภัทร Strategic AssetAllocation หรือที่เรียกว่า เอส จี เอ เอ นะคะซึ่งกองทุนนี้ก็จะมีนโยบายการลงทุนที่กระจายสินทรัพย์การลงทุนหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหุ้นในประเทศไทยหุ้นต่างประเทศตราสารหนี้หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกและยังมีการแบ่งกองทุนออกเป็นสามระดับตามความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้ดังนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความเหมือนที่ไม่แตกต่างของฟุตบอลแล้วก็การลงทุนค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้กับจอยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวกลับพบกันใหม่กับ อี พี หน้ากับ KKP Focus ว่าจอยจะพูดเรื่องราวการเงินการลงทุนง่ายๆเรื่องอะไรสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ